ผู้เฒ่า ตาทองแกอายุห้าสิบกว่าๆ แกย้ายมาจากต่างหมู่บ้านต่างอำเภอต่างจังหวัด แกย้ายมาอยู่กับน้องสาวซึ่งอายุต่างกันห้าปี น้องสาวก็มีแฟนมีอาชีพทำไร่ทำนา จากนั้นตาทองก็ย้ายไปนอนที่เถียงนา ซึ่งที่นาเป็นที่นาสูงต่ำ ข้างล่างจะปลูกข้าว ข้างบนจะทำไร่ ที่แปลงนามีสระน้ำ ตาทองก็เลยปลูกผักปลูกถั่วขาย เมื่อผักโต ตาทองจะให้น้องสาว ให้น้าให้หลานนำไปขาย แล้วนำเงินมาแบ่งกันใช้ เป็นอย่างนี้ตลอดไป บางวันผัวของน้องสาวก็มาช่วยทำงาน ช่วยกันทำแปลงผักอยู่เป็นประจำ อยู่เถียงนาใกล้กันก็มีลุงชัยที่เที่ยวไปเที่ยวมา บางวันลุงชัยก็มาดักจับแมลงไปขาย โดยเฉพาะแมงจีซอนที่มาติดกับดักของลุงชัย ลุงชัยใช้ไฟและเสียงในการล่อแมลง ลุงชัยจะดักจับแมงจีซอนในช่วงหน้าแล้งเท่านั้น ในช่วงหน้าฝนจะไม่ดักจับแมงจีซอน เมื่อลุงชัยได้แมงจีซอนก็แบ่งให้ตาทองไปกิน บางทีตาทองก็นำผักนำถั่วไปให้ตาชัยกินเพื่อเป็นการตอบแทน ถัดจากเถียงนาลุงชัยก็มีหนุ่มโสดวัยใหญ่นอนเถียงนา หนุ่มโสดคนนี้ที่นาเขาจะเป็นที่นาสูงต่ำ เขาทำนาและเลี้ยงวัวขาย ตาทองในวัยผู้เฒ่าก็เลยไม่เงียบเหงา ยิ่งด้วยเป็นช่วงหน้าฝน แสงไฟสว่างไสวตามท้องทุ่งนา และอีกอย่างตาทองเป็นคนชอบฟังวิทยุ ตาทองชอบฟังเพลงฟังข่าว โดยเฉพาะละครนิยายเสียง ผ่านมาในช่วงหน้าฝน น้ำปลาอุดมสมบูรณ์ วันนี้หลานตาทองมาหาใส่เบ็ดปลา ได้ปลาช่อนตัวใหญ่หลายตัว เขาก็เลยจะนำไปแบ่งให้ตาทองได้ย่างได้ปิ้ง เขาก็เลยตะโกนเรียกตาทองให้ตื่นขึ้นมา ตาทองตาทองนอนแล้วหรือ มีอะไรล่ะหลานเอ้ย หลานเอาปลาช่อนมาให้ตา ตาทองก็เลยลุกขึ้นเดินลงมาจากเถียงนา แล้วตาทองก็มองเห็นปลาที่ลูกหลานถืออยู่ โดยได้ใส่ถุงแง่งที่มองทะลุเห็นตัวปลา เอ็งได้ปลาเยอะนี่หลาน ครับตา ผมจะแบ่งเอาไว้ให้ตาได้ไว้กิน ขอบคุณมากไอ้หลาน เอาไว้ในถังนั่นแหละ ครับตาทอง จากนั้นตาทองก็มาก่อกองไฟนั่งเป็นเพื่อนลูกหลาน ลูกหลานสี่ห้าคนเมื่อได้ปลามาก็พากันมาปิ้งย่างกิน กินอิ่มแล้วก็พากันไปดูเบ็ด ตาทองถึงแม้วัยจะห้าสิบกว่าๆแต่สายตาเขายังดี และในเวลากลางคืนยังมองเห็นชัดอยู่ แต่ที่แปลกก็คือตาทองไม่เคยมีเมียมีลูก ไม่เคยแต่งงาน หรือตาทองอาจจะเคยมีแฟนในตอนเป็นหนุ่ม แล้วต่างคนต่างเลิกกันไปก็ไม่รู้ เขาได้ย้ายมาอยู่กับน้องสาวในช่วงวัยห้าสิบ แล้วผีกตัวเองมานอนที่เถียงนา ตาทองไม่ขออะไรมาก ขอมีข้าวกินก็พอ สำหรับผู้เฒ่าคนหนึ่ง ทิดเชนเขาเป็นคนขอนแก่น เขาอยู่กับพ่อของเขา พ่อแม่ของเขาตายไปแล้ว ฐานะทางบ้านของเขาไม่รวยไม่จนมากนัก เขาเป็นคนอารมณ์ดีแต่ก็ใจร้อน เมื่อพ่อของเขาได้เมียใหม่ พ่อของเขาก็ย้ายไปอยู่กับเมียใหม่ ทำให้ทิดเชนต้องตัดสินใจมาทำงานที่กรุงเทพ เขาได้มาทำงานที่โรงงานเย็บผ้าในเขตจอมทอง เขาเรียนจบปวช ทำให้เขาได้เป็นช่างโรงงาน ทิดเชนเขามีแฟนอยู่คนหนึ่ง ชื่อน้องดาว เธอเป็นสาวโรงงาน เธอเป็นสาวเย็บผ้า อยู่ชั้นสอง อยู่ใกล้ๆกับแผนกที่เขาทำอยู่ วันหยุดทิดเชนก็ชวนน้องดาวไปเที่ยวห้างบ้าง ไปดูหนังบ้าง ตามภาษาของคนหนุ่มสาว ทิดเชนทำงานอยู่ที่จอมทองได้สองปี แต่เขาก็ไม่ค่อยมีเงินเก็บ เพราะเขากินมากไม่ประหยัด อยู่มาวันหนึ่งทิดเชนได้ไปเที่ยวที่ผับ เขาได้มีเรื่องชกต่อยกับคนในผับ ซึ่งเป็นคนโรงงานใกล้เคียง กลุ่มของทิดเชนมีอยู่สามคน แต่กลุ่มของเขามีเป็นสิบ กลุ่มของทิดเชนถูกกลุ่มเขาลุมตีบาดเจ็บ แต่ยังดีที่ยังมีการ์ดของผับมาช่วยไว้ทัน เพื่อนๆของทิดเชนสองคนบาดเจ็บหนัก แต่ก็ถูกส่งโรงพยาบาล วันต่อมาดาวก็ต่อว่าให้กับเชน ว่าทำไมไปชกต่อยกับเขาได้มีเรื่องกับเขาทำไม ทิดเชนก็บอกดาวไปว่า พี่เมานิดนึงก็เขามากวนก่อน เช้าวันต่อมาทิดเชนก็พบกลุ่มคู่อริที่เคยมีเรื่องกันมาก่อน พวกเขามองมาท่าทางจะเอาเรื่องอยู่ แต่ที่ที่เขายืนอยู่มีคนอยู่เยอะพอดี พวกเขาก็เลยไม่กล้าเข้ามา จะว่าไปแล้วทิดเชนก็เคยบวชเป็นพระมา เขารู้ดีว่าการไม่จองเวรจองกรรมกันเป็นเรื่องดี ต่อมาเขาก็ได้ลาออกจากโรงงานเย็บผ้าไปอยู่ที่บ้าน เขาก็ได้บอกกับดาวไปเรียบร้อยแล้ว แต่ดาวก็เข้าใจสิ่งที่เขาทำ ทิดเชนกลับมาอยู่ที่บ้านร้าง ไม่มีคนอยู่ พ่อของเขาได้เมียใหม่ตั้งแต่ทีแรกแล้ว เขาก็เลยอยู่คนเดียวแบบเซ็งๆ ทิดเชนมาอยู่ที่บ้านที่ขอนแก่นได้เดือนกว่าๆ แล้วเขาก็ทำโทรศัพท์ของเขาหาย ในวันที่เขาไปเที่ยวงานบุญ เขาก็เลยติดต่อดาวไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้จดหมายเลขโทรศัพท์ของดาวเอาไว้ ทิดเชนเบื่อและเซ็งเอามากๆ ต่อมาทิดเชนก็ตัดสินใจมาทำงานที่ต่างเมืองต่างจังหวัดอีกครั้ง เขาได้มาทำงานที่คลังสินค้า ที่บางงัว จังหวัดฉะเชิงเทรา ทิดเชนทำงานอยู่ที่คลังสินค้าได้หนึ่งเดือน เขาก็ออกไปตามหาดาวที่โรงงานเก่า เขาไปยืนรอดาวหนึ่งชั่วโมงที่หน้าโรงงาน แต่ก็ไม่เห็นดาว เขาก็เลยเห็นเพื่อนของดาวพอดี เขาเลยถามกับเพื่อนของดาวว่า ดาวเขาอยู่ในโรงงานไหม เพื่อนดาวตอบว่า เขาออกจากที่นี่ไปได้สองวันแล้วค่ะ เห็นดาวบอกว่าดาวจะไปทำงานที่ฝั่งธนค่ะ ทิดเชนกลับมาที่ห้องด้วยความผิดหวัง เพราะเขาไม่เจอกับดาว ต่อมาหนึ่งเดือน เพื่อนของเคนแนะนำเคนให้ไปขับรถสิบล้อที่ชลบุรี เพื่อนของทิดเชนบอกกับเชนว่า พี่ชายของเขาทำงานอยู่ที่นั่นได้เงินดี ทิดเชนก็ตอบตกลงไปกับเพื่อนของเชนอย่างไม่ลังเล แล้วทิดเชนก็มาทำงานที่ชลบุรี ทำงานเกี่ยวกับคลังสินค้าส่งของ ทิดเชนทำงานอยู่ที่นี่เป็นปีก็ไม่มีแฟน เพราะที่นี่มีคนไม่เยอะ ไม่ใช่บริษัทใหญ่ แล้วก็มีผู้ชายหลายกว่าผู้หญิง ทิดเชนก็เลยไม่มีแฟน ต่อมาได้ข่าวว่าทิดเชนเกิดอุบัติเหตุ เขาหลับในขับรถสิบล้อชนเสาไฟฟ้า แต่ยังโชคดีที่เขาไม่เป็นอะไรมาก เพียงแค่ขาหักข้างหนึ่ง แล้วทิดเชนก็ถูกหามส่งโรงพยาบาลด่วน ทิดเชนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่พักหนึ่ง แล้วหมอก็ใส่เฝือกให้กับทิดเชน ทิดเชนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพักหนึ่ง แล้วหมอก็ให้เขาออกไปรักษาตัวที่บ้านเกิดที่ขอนแก่น ทิดเชนรักษาตัวอยู่ที่บ้านเกิด โดยมีญาติพี่น้องทางแม่ ป้าน้าเป็นผู้ดูแล ทิดเชนขาขวาของเขาใกล้จะหายแล้ว แต่เขาไม่ปฏิบัติตามหมอสั่ง เขาเดินโดยไม่ใช้ไม้ค้ำหลายครั้งหลายคราว เมื่อขาของเขาหายดีแล้ว เขาจึงเป็นคนเดินไม่ตรง เดินกระโผกกระเพก ทิดเชนจากคนที่เคยเดินสง่างาม ตอนนี้ชีวิตของเขาได้พลิกผัน เดินกระโผกกระเพกนิดนึง เพราะเขาไม่ปฏิบัติตามหมอสั่ง จากนั้นทิดเชนได้ไปขับรถสามล้อรับจ้างที่ขอนแก่น เขารับจ้างขับรถสามล้อส่งนักท่องเที่ยวในยามราตรี ทิดเชนขับรถสามล้อรับจ้างที่เมืองขอนแก่นได้หนึ่งปี จากนั้นก็ได้ข่าวว่าทิดเชนได้เมียแล้วย้ายไปอยู่ที่กาฬสินธุ์ เขาอยู่กับเมียของเขาที่กาฬสินธุ์อย่างมีความสุขในระยะหนึ่ง ผ่านมาสองปีก็ได้ข่าวว่าทิดเชนเลิกกับเมียของเขา ด้วยปัญหาทางร่างกายที่เขาเดินไม่ตรง หรือปัญหาในทางด้านครอบครัวก็ไม่ทราบ ทิดเชนก็ได้กลับมาบ้านเกิดอีกครั้ง ทิดเชนอายุสี่สิบกว่าๆชีวิตของเขาส่วนมากไม่ค่อยได้อยู่บ้านเกิด เขาจะอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดมากกว่าซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วต่อมาทิดเชนก็ได้เมียคนที่สองอยู่ที่จังหวัดสารคาม แล้วเขาก็ย้ายไปอยู่ที่สารคามตามเมียของเขา ทิดเชนถึงแม้เขาจะเป็นคนเดินไม่ตรงด้วยอุบัติเหตุ แต่เขาก็มีเมียสอง ทิดเชนเขาอยู่กับเมียใหม่ที่สารคาม เขาก็ทำไร่ทำนาบ้าง ขับรถสามล้อรับจ้างบ้าง ทิดเชนอยู่กับเมียใหม่ที่สารคามได้ปีกว่าๆเขาก็เลิกกัน ทิดเชนพอเขาเลิกกับเมียคนที่สองแล้ว เขาไม่ยอมกลับมาที่บ้านเกิด และเขาไม่ได้ติดต่อกับญาติพี่น้อง พอทราบข่าวอีกทีก็รู้ว่าทิดเชนไปอยู่ที่เกาะสมุย เขาบอกว่าไปทำงานเป็นคนสวนให้กับเถ้าแก่คนหนึ่ง ทิดเชนทำงานที่เกาะสมุยเขาก็มีความสุขดี เขาทำงานเป็นคนสวนที่บ้านเถ้าแก่ได้สามปี ต่อมาทิดเชนก็ได้พบกับความโชคร้าย เมื่อเขาป่วยเป็นโรคมะเร็ง จากนั้นไม่นานทิดเชนก็เสียชีวิต เหลือไว้แต่เพียงเรื่องเล่าและนิทาน